อันยอง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Canon Store นะครับ หรือว่า Canon Shop นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะทำการมาเปลี่ยนเลนส์แล้วก็กล้องนะครับ เราตัดสินใจจะมาเปลี่ยนเป็นตระกูล R ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นตระกูลในซีรีส์ R ทั้งหมดนะครับ จะมาเปลี่ยนกล้องแล้วก็เลนส์ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ขายตัว 6D Mark II แล้วก็ 85 1.4 แล้วก็ตัว 70-200 f4 เนี่ยไปให้กับคนอื่นก่อนนะครับ แล้วมันมีเลนส์ที่ขายไม่ออกก็คือตัว 70-200 กับ 16-35 เนี่ยเหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะเอามาประเมินราคา แล้วก็จะมาคุยกับทาง Canon Store ดูว่าจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเอาตัวบอดี้ R6 แล้วก็เลนส์อีกประมาณ 3 ตัวนะครับ ก็เป็นตระกูล RF หมดเลย เลนส์ก็จะมีตัว 15-35 f4 นะครับ แล้วก็จะมี 85 1.8 ตัว STM แล้วก็มี 35 STM เหมือนกันครับ ตอนนี้ทางร้านก็กำลังประเมินราคาเลนส์ดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเราต้องเพิ่มส่วนต่างอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มารอดูกันนะทุกคน ช่วงที่เขาประเมินราคากันครับ เดี๋ยวเราก็จะพามาชมร้านที่นี่กันนะครับ ว่าทางร้านเนี่ยมีบริการอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าที่นี่นะครับ รับแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ก็คือรับเทิร์นแล้วก็รับซื้อของเก่านะครับ ก็อย่างที่เรามาทำวันนี้นะครับ แล้วก็มีขายของมือหนึ่งประกันสูงของ Canon นะครับ แล้วก็อุปกรณ์นิดๆเล็กๆน้อยๆอีกเยอะนะครับ ก็แวะมาดูกันได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆภายในร้านนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนกล้องวินเทจนะครับ ก็เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นกล้องรุ่นแรกๆนะครับ Pentax นะครับ สำหรับใครเล่นกล้องก็น่าจะรู้นะครับ อันนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มี Canon แล้วก็มี Pentax นะครับ ก็เป็นกล้องรุ่นแรกๆนะครับ โซนนี้นะครับ โซนต่อมาก็เป็นโซนขายเลนส์แล้วก็กล้องนะครับ แล้วก็มีของ DJI ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือโซนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องแล้วก็มีกล้องมีเลนส์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋านะครับ ก็เป็นของกระเป๋าเนาะ มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็เป็นโซนกระเป๋านะครับ แล้วก็มีสายสะพายสายแต่งนะครับ ของ Peak Design นี่ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนกล้องนะครับ ให้ลองเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นของ Canon หมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนกล้องนะครับ เขาให้เราเล่นได้นะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นโซนกล้องหมดเลยนะครับ แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนตระกูล R นะครับ ก็จะเป็นตระกูล R นะครับ RP R นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนฟิลเตอร์นะครับโฮย่าแล้วก็มี BW มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ โซนนี้ก็เป็น กล้องกระเป๋ากล้องเหมือนเดิมทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ จิ๊กๆจ้อยๆแวะมาหาดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ
메모리 카드가 만약에 따로 산다고 하면은
ชั้น2ก็จะเป็นโซนศูนย์ซ่อมแล้วก็ ศูนย์รับซ่อมแล้วก็ศูนย์เช็ดสินค้านะครับเป็นชั้น2นะครับ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับ
나오시면
ตอนนี้เขาก็ประเมินราคากันได้แล้วทุกคนเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันนะครับ
예,
นี่
120만 원.
นี่ 그럼 이거
요거는 110만 원. 그래서 그러니까
230
예, 230만 원. 합해 가지고 합해서 그러니까 250만 원, 20만 원 더 줄게요. 그래서 합해서 250만 원.
2만 저 지금
네.
R6 얼마예요?
R6
예.
6는
ราคาประเมินออกมาประมาณ 50,000 กว่าบาทครับ ก็ต่ำกว่าราคาที่คิดไว้ตั้งเยอะนะ เดี๋ยวเราจะลองคิดกันดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน 이거 8만 원 더 안 돼요? 여기 8만 원 더 하고 여기 나 50만 원 더 줘요.
<laughs> 그래요. 그래요. 알았어요. <laughs>
여기 50만 원 더 주고
예.
85mm 하고 35mm는
예.
그럼 14, 35요?
14, 35?
R4요. F4요. 예, 그거는
잠깐만, 그러면은
다 얼마예요, 이거? ก็เดี๋ยวนี้กำลังรวมราคาเลนส์ทั้งหมดนะครับ
예.
เลนส์แล้วก็กล้องทั้งหมดนะทุกคนว่าตกประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้เขาประเมินราคาดูนะครับ
이게 두 개만?
85mm 하나 더요.
85mm?
예.
85mm는
크기죠.
마크로 2.0으로요?
예.
1.2 아니고
아니요, 저거요.
F2?
예. 돈 없어. <laughs> 많이 나와서 오늘.
<laughs> 나 그거 물어본 거야 그냥.
예.
14, 35가
กำลังประเมินราคาดูนะครับทุกคน
그러니까
ถ้า
자, 해보면은
네.
308만 원
네.
플러스 214만 원
예.
플러스 58만 원 플러스 81만 원. 여기서
2,500,
아니, 250, 250.
2,500, 258만 원 빼고
예, 예. 403만 원.
403만 원이요.
예.
400만 원만 돼요, 선생님. 400만 원 주세요. 내가 나중에도 계속 샀어요, 여기.
예, 알아요.
그럼 400만 원.
<laughs> 알죠. 예, 400만 원으로 그러면은 403만 원이면은 플러스 261만 원 매입하는 거네요.
예.
이거를 원래 안 되는데. <laughs> 원래 이거 사가면서 하는 거니까 해주는 거예요.
알았어요.
400만 원.
예,
예. 큰 돈이에요. 진짜 큰 돈인데.
예.
음.
ก็ใจหายเหมือนกันอะ
챙겨드려요?
예.
예.
지금 그럼 이렇게 해요. 내가 400만 원 더 줘요.
400만 원? 예.
예, 알았어요. ตอนนี้คือความรู้สึกคือแบบหลายอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น RF หมดนะครับตระกูล RF หมดเลย ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตระกูล RF หมดนะครับ ก็จะเป็นตัว R6 แล้วก็เลนอีก3นะครับ จ่ายเงินเพิ่มอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมารวมรายละเอียดให้ฟังนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้คือกำลังเคลียร์เรื่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็คือเรียบร้อยหมดแล้วทุกคน แล้วก็ได้ของมาตรงหน้าแล้วนะครับ ก็สรุปราคากันนะครับ ราคาทั้งหมดอ่ะก็คือมันรวมไม่ได้ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าเราซื้อกล้องหนึ่งแล้วก็เลนสามนะครับ มันแบบวุ่นวายแล้วก็รวดเร็วมากทุกคน มันก็กดดันเราเนาะ กดดันด้วยแล้วเราก็พยายามต่อราคาให้มันได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือสรุปเลนส์2ตัวที่ปล่อยไปเนี่ย ก็เลนส์2ตัวที่ปล่อยไปนะครับ ได้ประมาณ2ล้าน 2ล้าน6นะครับ ก็คือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ7หรือ8หมื่นบาทนะครับ ก็เป็นเงินที่ปล่อยเลนส์2ตัวนะครับ เลนส์2ตัวนี้เราซื้อมาแพงมากนะทุกคน เลนส์2ตัวนี้ตีราคาเป็นเงินไทยนะครับ ตอนที่เราซื้อมานะครับทะลุประมาณ100,000กว่าบาทนะครับ140,000 150,000นะครับ ก็สรุปขาดทุนไปประมาณ50,000บาทประมาณนั้นได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเลนส์เก่าที่เราปล่อยไปนะครับ ส่วนของใหม่นะครับ ราคาเราประมาณเท่าที่ผมรวมดูนะ ก็ประมาณ6ล้านวอนนะครับ หรือประมาณ100,000กว่าบาทเหมือนกันนะครับ ก็100,000กว่าบาทก็หักลบกับเลนส์เก่าประมาณ2ล้าน6นะครับ เลนส์เก่าได้เงิน2ล้าน6วอนนะครับ ก็เป็นเลนส์เก่าที่ได้2ล้าน6วอน แล้วก็หักลบกับเลนส์เก่าเนี่ยผมจ่ายไปประมาณ4ล้านวอนนะครับ ก็4ล้านวอนก็ประมาณ100,000บาทต้นๆนะครับ ก็100,000บาทต้นๆนี่คือสรุปของทั้งหมดครับ ส่วน กล้องแล้วก็เลนส์เนี่ยผมได้กล้อง R6 นะครับ แล้วก็มี RF 35นะครับ แล้วก็มี 85 แล้วก็มี 15 35 F4 นะครับ ก็ทั้งหมดได้ 4 ชิ้นนะครับ ของทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคน ของทั้งหมดที่เราได้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานเราในเพจนะทุกคนว่าตัว RF น่าจะถ่ายออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานทางเพจ ARJOO นะครับ ก็คือเพจ Facebook เรานั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานทางเพจด้วยนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย